สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจ ก็ มี เรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับการทำ ดอกมะลินะคะสำหรับวันแม่ในปีนี้ค่ะ ซึ่งวิทยากรก็ไม่ใช่ใครเลยนะคะ ก็คือคุณแม่ของบรรณารักษ์เองค่ะ อะค่ะ แม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แม่ชื่อนางกฤษณา เจนจิตธนานัท อดีตเป็นข้าราชการบำนาญของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา
ก่อนแม่ชื่ออะไรคะ
เมื่อก่อนชื่อกฤษขจรเจนกิจค่ะ
ค่ะ คือคุณแม่ของหนูนะคะ ได้ไปเปลี่ยนชื่อค่ะ เมื่อก่อนจะชื่อว่ากลิ่นขจรเจนจิตค่ะ เมื่อก่อนแม่ทำอะไรที่ไหนบ้างคะ
รับราชการ อยู่ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนอยู่จังหวัดพะเยามาหลายปี อยู่อำเภอแม่ใจมาได้ 4 ปี 2 ครั้งเป็น 8 ปี อยู่อำเภอดอกคำใต้ 4 ปี อำเภอเมือง อำเภอจุน อำเภอปง
ค่ะ
เกือบทุกอำเภอละค่ะ
ค่ะ แม่ทำอะไรบ้างคะ เมื่อก่อนแม่ทำงาน
ก็ไปทำงานเกี่ยวกับ การพัฒนาชุมชนเนี่ยงานพัฒนาชุมชนหมายความว่า ทำสิ่งที่มันมีอยู่แล้วทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป คือพัฒนาคนพัฒนา ทุกสิ่งทุกอย่างก็ประสานงานจากผู้นำในระดับหมู่บ้านตำบลเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบตอบตสมัยนั้นนะ
เอาค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆถามแม่ไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จะมาสอนทำดอกมะลินะคะ ซึ่งเป็นเข็มกลัดนะคะทำจาก กระดาษทิชชู่ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวให้แม่อธิบายว่าเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ
การทำเมื่อก่อนนะสมัยก่อนนี่ไปทำงานก็ไปประชุมไปอบรมเกี่ยวกับกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านก็ไปสอนเกี่ยวกับการคหกรรมก็ดีทำอาหารก็ดี ทำดอกไม้ประดิษฐ์ต่างๆทำเยอะแยะ แต่ตอนนี้ก็ ลูกสาวก็ให้มาช่วยเกี่ยวกับกศน.ของ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนของอำเภอแม่ใจก็เกี่ยวกับการทำดอกมะลิ ทำดอกมะลิวันแม่นี่อุปกรณ์มันก็คือ อันแรกก็มีกระดาษทิชชู่นะคะกระดาษทิชชู่แล้วก็จะมีกาว กาลาเทคแล้วก็จะมีเข็มกลัด มีด้าย แล้วจะมีเข็มกลัด
กะนะคะ
นะคะ แล้วก็ จะมีลวด เส้นลวดสำหรับทำก้านมัน
อ้าวแม่สอนไวๆเลยค่ะ โอเคเริ่มแรกเลย
ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งแล้วก็เอา กระดาษทิชชู่นี่นะฮะ กระดาษทิชชู่เนี่ยเอา มาทับกันสองอันนะคะครั้งแรกแล้วก็นำมาพับแบบนี้ แล้วก็เราก็ใช้มือกดทำเป็นชิ้น เราจะต้องทำตัวดอกซะก่อน ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ที่นี้ กระดาษเนี่ยเราจะเอาดอกใหญ่ดอกโต ดอกเล็กเราก็กะประมาณเอา พอเราทำ ขั้นตอนเป็นแบบนี้ขั้นแรกก็จะทำตัวนี้ก่อน นะคะ พอทำแบบนี้ได้เสร็จแล้วเราก็ใช้ลวด แล้วก็นำลวดมา พับครึ่ง พับครึ่งนะ แล้วก็เอามา อันนี้กับกระดาษทิชชู่ที่เราจะทำดอก เสร็จแล้วดอกเนี้ยเราก็จะเอาเนี้ยเอาตรงนี้มันออก แล้วก็ทำผิวเป็นทำเป็น
ม้วนม้วน
จีบม้วนม้วนจีบจีบ ทั้งม้วนทั้งจีบให้มันสวยให้มันรูปได้รูปดอก สวยๆว่า มันจะขนาดไหน แล้วก็เอามาจีบ ม้วนม้วนม้วนเข้าไปนะคะ ขั้นตอนครั้งแรก สมมุติว่า เราได้ แบบนี้แล้วใช่ไหม เราได้ดอกแล้ว แล้วก็เอาด้าย ที่เราเตรียมไว้เนี่ย เอาด้ายเนี่ยมามัดให้มันแน่น นะ มามัด มัดให้มันแน่น พอมันได้ดอกได้ตัวรูปดอกเสร็จแล้วนะ หลังจากนั้น เราก็ต้องใช้เมื่อกี้ลืมไป มันต้องมี ใบของมันอ่ะอันใบดอกมะลิ อีกเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าอุปกรณ์มันต้องมีใบที่สำเร็จ สมัยก่อนนี่ต้องทำเอง ต้องใช้กระดาษสาทำเองแต่ตอนนี้มัน มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกก็ซื้อมา ซื้อได้สำเร็จเลยก็ พอเสร็จได้ดอกไม้เสร็จแล้วนะเราก็จะเอามาทำเป็นดอกเป็นเอาใบมัน จีบไป หนึ่งดอก ต่อไปก็ดอก หนึ่งใบ ต่อไปก็ใบที่สอง ต่อไปก็เป็นใบที่สาม นะ พอเราได้ใบแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็มัดตรงนี้ให้มันแน่นๆให้มันคงอยู่ให้มันนั่น พอเสร็จแล้วเราก็มาแต่งตรงนี้ว่าเราจะเอาดอกแค่ไหน พอหลังจากนั้น เราก็ต้องใช้เข็มกลัด เนี่ยมาเอามามัดติดกับดอกไม้ ต้องใช้ได้ ใช้ได้เนี่ยเอามามัดติดกับไอ้ ตัวดอกไม้ที่เราทำอยู่เนี่ย พอเรามัดเข็มกลัดเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราก็ ต้องมี กระดาษย่น อันนี้กระดาษย่นที่เขาตัดสำเร็จมาแล้วซึ่งทำเป็นก้านมัน ทำเป็นก้านมัน แล้วก็เอามาแตะกับอันกาว เสร็จแล้วเราก็ เอาไปพันกับ ตัวดอกไม้ที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย เอาไปพันทำให้มันสวย เสร็จแล้วเราก็ทำมาจน ทำให้เข้าที่เข้าทางเสร็จแล้ว ทำรูปให้มันสวยๆแล้วก็ลอยแล้วก็พันลงไปเรื่อยๆ พันลงไปเรื่อยๆนะฮะ พอพันลงไปเรื่อยๆเสร็จแล้ว เราพันไปจนหมดถึงก้านสุดท้ายเลย เราก็จะเห็นเข็มกลัดตรงนี้พอเข็มกลัดตรงนี้เรา ก็หนีบเข็มกลัดเอาเข้าไว้ เดี๋ยวมันจะมาทิ่มแทงเรา แล้วก็ม้วน แล้วก็พันก้าน ที่จริงอ่ะลวดเนี่ยเราใช้ลวดเฉยๆก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเอาสำเร็จหรอก พอเราได้เสร็จอย่างนี้เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใช้กาว ใช้กาวมาติด นะคะ อันนี้เสร็จแล้วได้หนึ่งดอก ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราก็มาแต่งใบ ทำใบให้มันสะอาดทำใบให้มันดูดี เสร็จแล้วเราก็ใช้ดินสอเนี่ยเอามาเนี่ยทำม้วนม้วน ม้วนม้วนให้มันสวย ก้านมัน เสร็จแล้วก็ถอดออก นะนี่ก็คือสำเร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วได้หนึ่งดอก
ใช้เวลาไม่นานเลย
เสร็จแล้ว ใช้เวลาไม่นานเสร็จแล้วเราก็เอามาติด ตรงนี้
แม่โชว์ผลงานแม่หน่อย ว่ามีกี่แบบ อันนี้คือหนึ่งดอก
อันนี้แบบดอกเดียว นะอันนี้ดอกเดียวแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาทำเป็นช่อ เนี่ย มันจะใช้อยู่3ดอกนะ3ดอกอันนี้ที่ทำเสร็จแล้วแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะทำเนี่ย ทำเป็นช่อแล้วก็ทำดอกไม้นี่ ที่ทำเสร็จแล้วทำเสร็จก่อน
เอามาประกบกัน
ทำเสร็จก่อนแล้วก็เอามาประกบกัน ทำเสร็จแล้วก็เอามาประกบกันอันนี้ยังไม่เสร็จต้องให้ทำอีกเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
เอามาประกบกันนะ ประกบกันแล้วก็ใช้ก้านเนี่ยใช้ใบเนี่ย พันแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปแบบนี้ พอเข้าใจนะ
โอเคค่ะ
ไม่ยาก สวัสดีเจ้า ข้าเจ้า ตะกอนจื่อนางกินขจรเจนจิต เนาะประเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นกฤษณาเจนจิตธนานัท อดีตเป็นข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนคือ วงเล็บก็คือพัฒนากรประจำตำบลนั่นแหละ แต่การทำงานเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเริ่มมาทำงานตั้งแต่ปี16แล้ว2516ทำงานประเดี๋ยวนี้ก็อยู่จังหวัดพะเยามานี่เกิดมาปักลกลากไว้อยู่ที่นี่ อยู่มาหลายอำเภอละ แล้วก็เกษียณอายุมาได้11ปีแล้วเดี๋ยวนี้นะ แต่ก่อนเนี่ยไปทำการทำงานสำหรับอำเภอแม่ใจนี่ก็อยู่2รอบรอบละ4ปีเป็น8ปี ก็ได้ไปพัฒนาในอำเภอแม่ใจ เช่นว่ารับ ผิดชอบตำบลป่าแฝก <coughs> ตำบลป่าแฝก ตำบลแม่ใจพ่อง ทุกตำบลเนี่ยจะต้องได้ไป ก็ไปส่งเสริมพัฒนาส่งเสริมอาชีพ แก่สมาชิกกลุ่มอาชีพ จากกลุ่มแม่บ้านก็ดี กลุ่มอาชีพที่เปิ้นสมัครใจที่ต้องมาการฝึกอบรม เช่น การทำอาหาร การทำถนอมอาหาร การทำดอกไม้ประดิษฐ์ ทำบายศรี ทำอะหยังทุกเรื่อง ที่ว่าที่เปิ้นรวมกลุ่มอาชีพที่จะได้ไปเพาะเห็ดก็ดี เพาะหยังก็ดี คล้ายๆกับงานกศน.เดี๋ยวเนี้ย งานพัฒนาชุมชนนะ แต่ก่อนก็ไปลงพื้นที่อย่างเอี้ย หลังจากนั้นมาก็บ่าเดี่ยวเนี้ย สมมุติว่าบ่าเดี่ยวบ้านเฮาเนาะ ที่จะได้ให้มันมีอาชีพเสริม แต่ว่าว่างๆ แต่ ณ วันเนี้ยที่ว่า อย่างเช่นว่าอันดอกมะลิเนี่ย ที่เอามาทำวันแม่ ก็ทำเป็นประโยชน์ <coughs> เอาทำประโยชน์ เอาเฮาไปไหว้แม่ แล้วแหมอย่างหนึ่ง เฮาก็จะทำอาชีพเป็นอาชีพเสริมก็ได้ ใจ๊เวลาว่าง เมื่อทำขาย ทำหยังส่งกับร้านหยังก็ได้ แล้วมันของง่ายๆ มันแบบง่ายๆ ก็จะบ่ยากเลยนะ